สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สระบุรีสาขาหนองแค เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง มุ่งเน้นการให้บริการ มีความสะดวก มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ ต้องได้รับบริการที่มีมาตรฐาน GECC สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โดยต้องดำเนินการตามเกณฑ์ด้านกายภาพให้ครบถ้วนสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สระบุรีสาขาหนองแค เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการดำเนินการตามเกณฑ์ด้านกายภาพครบถ้วนทั้ง สิบสี่ ข้อสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะทำงานตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามมาตรฐานการให้บริการของสำนักงานสรรพสามิตภาคที่หนึ่งค่ะ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สระบุรีสาขาหนองแคตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสองทับสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอหนองแค อำเภอวิหารแดง อำเภอเสาไห้ และอำเภอหนองแซงอัตรากำลังประกอบด้วยข้าราชการ หก ราย ลูกจ้างประจำ หนึ่ง ราย ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง ราย ผู้มารับบริการแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้รับบริการด้านการขอใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ จำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย กลุ่มที่ สอง ผู้รับบริการด้านการต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย กลุ่มที่ สาม ผู้รับบริการด้านการชำระภาษีสรรพสามิตรวม สิบสอง รายเป้าหมายการจัดเก็บภาษี สินค้าที่จัดเก็บได้แก่ เครื่องดื่ม น้ำมันและผลิตภัณฑ์ แบตเตอรี่ ไนท์คลับและดิสโกเทค และรายได้เบ็ดเตล็ด เป้าหมายการจัดเก็บภาษี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามพัน ล้านบาทเศษ จัดเก็บได้จำนวน สองพันห้าร้อย ล้านบาทเศษด้านปราบปราม เป้าหมาย ยี่สิบสี่ ราย ผลการจับกุม สามสิบ ราย จำนวนค่าปรับเป้าหมาย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเศษ ผลการจับกุม สามแสน บาทเศษ เกณฑ์ที่ หนึ่ง ด้านกายภาพ มีการปรับปรุงสถานที่ให้บริการโดยครอบคลุมทั้งหมด สิบสี่ หัวข้อดังนี้หนึ่ง กำหนดการให้บริการโดยไม่มีการหยุดในช่วงเวลาพักเที่ยง มีป้ายเวลาการให้บริการและมีตารางผู้รับผิดชอบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน สอง การเดินทางมารับบริการ มีระบบขนส่งสาธารณะ โดยมีรถตู้โดยสารประจำ และรถสองแถวสระบุรีวิหารแดง ตลอดจนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง สาม มีป้ายแสดงการรับบริการอย่างชัดเจน สี่ มีการจัดพื้นที่สำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พร้อมป้ายและสัญลักษณ์แสดงที่พื้น มีกริ่งสัญญาณให้ความช่วยเหลือและป้ายสำหรับติดต่อเจ้าหน้าที่ ห้า มีการออกแบบแผนผังการให้บริการในจุดบริการต่างๆอย่างชัดเจน หก สำนักงานมีพื้นที่การให้บริการสะดวก สะอาด และปราศจากเชื้อโรค เจ็ด มีป้ายติดในจุดที่อันตราย แปด มีแสงสว่างเพียงพอต่อการใช้งาน เก้า จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่อผู้รับบริการ เช่น มุมกาแฟ จุดบริการอินเทอร์เน็ต และบริการชาร์จแบตโทรศัพท์ฟรี พร้อมทั้งมีที่จอดรถสำหรับผู้มารับบริการ สิบ มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีป้ายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สิบเอ็ด มีการจัดระบบบัตรคิวในการให้บริการ สิบสอง มีจุดอำนวยความสะดวกต่างๆ มีจุดคัดกรองเอกสารเพื่อให้บริการเร็วขึ้น สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการเป็นอย่างมาก สิบสาม มีจุดประเมินความพึงพอใจของสำนักงานผ่านระบบ คิว อาร์ Code และมีตู้รับความคิดเห็นติดตั้งไว้อย่างชัดเจน สิบสี่ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ติดตั้งไว้บริเวณสำนักงาน และจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ด้านหลังของอาคาร พร้อมทั้งจัดสถานที่บริเวณหน้าสำนักงานให้เป็นพื้นที่สีเขียว สร้างความสดชื่น สบายตาแก่ผู้มารับบริการ เกณฑ์ที่สอง ด้านคุณภาพ หนึ่ง เกณฑ์ขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านสถานที่ หนึ่ง มีการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนที่มาติดต่อ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานที่ให้บริการ ผู้มารับบริการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการ และมีที่นั่งพักคอยเว้นระยะห่าง เจ้าหน้าที่ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่หรือรับเชื้อตลอดเวลา และมีการตรวจเช็ค เอ ที เค ทุกอาทิตย์ หรือทุกครั้งที่มีอาการน่าสงสัย มีการเผยแพร่ความรู้เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับผู้มารับบริการ และมีแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยไว้แจกฟรี มีแม่บ้านคอยทำความสะอาดสถานที่ภายในสำนักงานและภายนอกสำนักงาน ด้วยการปัดกวาดเช็ดถูด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำ หนึ่งจุดสอง ด้านบริการ สอง มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ นำมาปรับปรุง แก้ไข พร้อมจัดทำรายงานผลการสำรวจ สาม มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจ และนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ สี่ มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน และงานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีช่องทางการติดต่อรับฟังความคิดเห็น โทรศัพท์สำนักงาน สายด่วนกรมสรรพสามิต อีเมล และไลน์สำนักงานสรรพสามิต มีโทรศัพท์ประจำสำนักงาน พร้อมสมุดจดบันทึกการรับเรื่องร้องเรียน มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ สามารถตอบคำถาม และให้คำปรึกษากับผู้ติดต่อได้อย่างชัดเจน มีตู้รับฟังความคิดเห็น และมีเจ้าหน้าที่คอยรับฟังและตอบข้อสงสัย ห้า มีงานบริการที่ไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มารับบริการ หก มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการ แผนผังขั้นตอนและระยะเวลาการปฏิบัติงาน เจ็ด มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้อย่างชัดเจน แปด มีการนำผลการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีระบบติดตามปัญหาจากการให้บริการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว สามารถลดต้นทุน ลดการสูญเสีย และเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ เช่น การติดตามงานทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาหนองแค ช่องทางไลน์ของสำนักงาน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยตอบข้อซักถามไว้ตลอดเวลา จัดเจ้าหน้าที่สายตรวจคอยติดตามสอบถามปัญหาจากการให้บริการ เก้า เกิดความพึงพอใจของผู้มารับบริการไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สิบ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้มารับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนโดยรับฟังทางช่องทางรายกลุ่ม จัดสายตรวจลงพื้นที่ ประชุมหารือร่วมกันแก้ไขปัญหา สิบเอ็ด มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อเรื่องที่ติดตาม ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาดำเนินการ ผลการดำเนินการ และข้อเสนอการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิบสอง มีระบบติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการ จัดสายตรวจลงพื้นที่ รับฟังความคิดเห็นจากผู้มาติดต่อภายในสำนักงาน สิบสาม มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เช่น กรมการปกครองและธนาคารกรุงไทย สิบสี่ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยเตรียมทรัพยากรที่สำคัญ เช่น สถานที่ให้บริการสำรอง บุคลากร ข้อมูลสารสนเทศ คู่ค้าหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สิบห้า มีการฝึกซ้อมตามแผนอย่างต่อเนื่อง สิบหก มีการสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สิบเจ็ด มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน หนึ่งจุดสาม ด้านบุคลากร สิบแปด มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมกับการให้บริการในช่วงพักเที่ยง หรือช่วงเวลาที่มีผู้มารับบริการเป็นจำนวนมาก สิบเก้า มีการสร้างสิ่งจูงใจให้แก่บุคลากรปฏิบัติงาน นอกเหนือจากการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนตามปกติ เช่น มอบของขวัญในวันพิเศษต่างๆ ยี่สิบ เจ้าหน้าที่มีทักษะในการให้บริการ ครอบคลุมเรื่องสำคัญดังนี้ สามารถตอบคำถามขั้นพื้นฐานให้กับผู้รับบริการได้ สามารถแก้ไขหรือรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามมาตรฐานการให้บริการ มีการสื่อสารและช่วยเหลือแก่ผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต เกณฑ์ขั้นสูง หนึ่ง ด้านสถานที่ มีการออกแบบอาคารหรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้อย่างน้อย สิบเอ็ด รายการ ตามกฎกระทรวงกำหนดลักษณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งจุดหนึ่ง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน หนึ่งจุดสอง มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และมีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนแนวคิด Zero Waste การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่งจุดสาม มีนโยบายลดพลังงาน มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และไฟฟ้า สอง ด้านบริการ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สระบุรีสาขาหนองแค มีการปรับปรุงงานบริการหลัก สาม ช่องทางคือ สองจุดหนึ่ง การให้บริการภายในสำนักงาน สองจุดสอง การให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพสามิต สองจุดสาม การให้บริการร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่น กรมการปกครอง และธนาคารกรุงไทย สาม ด้านบุคลากร สามจุดหนึ่ง จัดประชุมประจำเดือนบุคลากร ทุกวันแรกของเดือน มุมประทับใจ เป็นการให้บริการเหนือความคาดหวังของผู้รับบริการ มีกิจกรรมให้ทำระหว่างรอรับบริการ มุมสุขภาพ มีเครื่องวัดความดัน เครื่องนวดเท้า เครื่องชั่งน้ำหนัก และตู้ยาสามัญประจำบ้านไว้คอยให้บริการ แต่ถ้าผู้รับบริการเกิดภาวะฉุกเฉินระหว่างรอรับบริการ เราสามารถโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า รถฉุกเฉินได้ทันที มุมโอท็อป ของดีเมืองสระบุรี เกณฑ์ที่สาม ด้านผลลัพธ์ มีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ สำนักงานมีช่องทางสำรวจความพึงพอใจ สอง ช่องทางคือ ระบบแบบประเมินความพึงพอใจผ่านการประเมินออนไลน์ และการประเมินความพึงพอใจตอบแบบสำรวจประเมินความพึงพอใจจำนวน สามร้อยยี่สิบหก ราย สอง ความสะดวกในการติดต่อราชการ ผู้รับบริการสามารถติดต่อขอรับบริการได้หลากหลายช่องทาง ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะมีระยะเวลาการให้บริการตั้งแต่การยื่นคำขอจนถึงการให้บริการเสร็จสิ้นไม่เกิน ห้า นาที ผลการให้บริการพบว่าในขั้นตอนการออกใบอนุญาตใช้เวลาการดำเนินการตามขั้นตอน สองถึงสาม นาที ลดลงจากเวลาที่กำหนดไว้ ส่วนการรับชำระภาษีสามารถให้บริการได้ภายในเวลา สาม นาที ทั้งนี้สาขามีกลุ่มเป้าหมายที่มารับบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราย โดยจากกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์จำนวน สามร้อยห้าสิบห้า ราย คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดหก ผู้รับบริการที่เข้ามาใช้บริการภายในสำนักงานจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองสี่ สาม การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถบริการได้จากทุกที่ทุกเวลา สามจุดหนึ่ง การนำเทคโนโลยีทางอินเทอร์เน็ตมาช่วยในการค้นหา ระบุตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ขออนุญาตขายเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการตรวจสอบเขตโซนนิ่ง ผ่าน Google Maps โดยฟังก์ชัน Street View ฟังก์ชันมุมมองดาวเทียม สามจุดสอง การรับชำระภาษีผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต สามจุดสาม ติดต่อสอบถาม ร้องเรียน ช่องทางออนไลน์ของกรมสรรพสามิตทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กไซ ดอท จีโอ ดอท ที เอช พวกเราชาวสรรพสามิตพื้นที่สระบุรีสาขาหนองแค มีความตั้งใจที่จะให้บริการทุกๆท่าน ดุจดั่งเป็นญาติมิตรของเรา สวัสดีค่ะ